นั่นเองนะครับ ปิดท้ายที่กลุ่มบริษัทเซ็นทรัลจำกัดโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทรานะครับจัดการแข่งขันจักรยานทางเรียบชิงถ้วยพระราชทานพระ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเซ็นทรัลเซ็นทรา ซี พี เอ็น Bangkok Cycling Championship สองพันสิบเจ็ด นะครับพร้อมกับระดมทุนสมทบมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสนับสนุนด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในชุมชนอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำรินะครับและจัดซื้อจักรยานเพื่อเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันรายการนี้ก็จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามนะครับแล้วก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา สี่นาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยจะเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับ ผ่านถนนกาญจนาถนนราชพฤกษ์นะครับทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้า ระยะทางรวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก กิโลเมตรครับ